การวิเคราะห์ทิศทางของ Bitcoin นี้อาศัย Bitcoin Quantile Model ซึ่งถูกพัฒนาโดยนักวิเคราะห์ที่ใช้นาม Plan C โดยกราฟนี้ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า Quantile Regression เพื่อสร้างขอบเขตหรือ ลู่วิ่งที่ระบุว่า ราคาณขณะนั้นอยู่ในสถานะที่ถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับพฤติกรรมในอดีต ในปัจจุบัน ราคา Bitcoin ที่ระบุไว้คือ แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่โมเดลระบุว่าค่าสถิติอยู่ที่ระดับเพียง สามสิบเอ็ดจุดเก้า เท่านั้น ซึ่งจัดอยู่ในโซนสีฟ้าหรือ Discounted นี่แสดงให้เห็นว่า แม้ตัวเลขจะสูง แต่ในเชิงมูลค่าแล้ว ราคา Bitcoin ยังคงต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น เมื่อเทียบกับแนวโน้มการเติบโตระยะยาว และเพิ่งเริ่มต้นวัฏจักรขาขึ้นรอบใหม่เท่านั้น โมเดลได้ฉายภาพอนาคตในกรอบเวลาต่างๆ หากมองในระยะ หนึ่ง ปีข้างหน้า ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก ราคาค่ากลางคาดว่าจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ และอาจพุ่งทะยานไปถึง สามแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ในโซน Rare สำหรับระยะ สาม ปีข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบแปด ราคาค่ากลางจะอยู่ที่ สามแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สิบ ล้านบาท และเพดานสูงสุดที่ประเมินไว้คือ ห้าแสนสองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ จุดที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์คือ การมองไปที่ระยะ ห้า ปีข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบเก้า หรือปี สองพันสามสิบ โมเดลนี้คาดการณ์ว่า จุดที่แย่ที่สุดในอีก ห้า ปีข้างหน้า โซน Deep Value หรือสีเทา จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ตัวเลขนี้ยืนยันถึงปรากฏการณ์การยกตัวของฐานราคาหรือ raising the floor เพราะราคาต่ำสุดนี้สูงกว่าจุดสูงสุดตลอดกาลที่เคยเกิดขึ้นในอดีตถึง สามถึงสี่ เท่า และสูงกว่าราคาปัจจุบันเกือบ สาม เท่า หากตลาดเป็นไปตามค่ากลางหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอีก ห้า ปี ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ และอาจพุ่งไปถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ที่ระดับสูงสุด บทสรุปของกราฟนี้คือ การเน้นย้ำว่าทิศทางระยะยาวเป็น logarithmic growth ที่แข็งแกร่ง ดังนั้น การลงทุนใน Bitcoin จึงไม่ใช่การวิ่งไล่จับราคา แต่คือการรอคอยอย่างมีความหวัง และอดทนอย่างเข้าใจ